แม่โดนโซ่ทิ้งมาให้อ้าวแตะหลบอลิสันไม่ได้แล้วยิงตรงนี้ชนเสาครับโอ้โห
โอ้โห
ว่านาโปลี
เฮียมาถึงก็ชนเสาเลย
ว่าโอซิเมนครับอืมทักแรงเหลือเกินครับโอ้โห
โอ้โหนี่
เพิ่งเปิดกล้องก็ชนเสาเลย
ไม่ถึงห้าสิบวินาทีครับเกือบจะนำไปก่อนแล้วครับ
มาครับแตะเยอะเข้ามาครับคาสเกเลีย
โอ้เล่นดีวะ
อ่าครับเปิดยอดขึ้นมาครับมาแล้วทางซ้ายครับ
เฮียนาโปลี ไม่ล้ำด้วย
คาสเกเลีย
<coughs>
คาสเกเลียรับตัดเข้ามาไหลกลับมาจับแล้วเลือกยิงฉลับแล้วก็โอ้โหเฉียวเสาครับว่าแต่ฟ้องว่าจะแฮนด์บอลหรือเปล่า
เหมือนจะโดนนะเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โห
ว่าซินสกี้ครับเลือกมุมยิงเมื่อสักครู่นี้
มาแต่ละรอบเลยครับเกือบจะได้ประตูทั้งนั้นเลยครับ
โอ้โหจุดโทษเลยครับอืม
เสียจุดโทษเลย
ฮะ
ก็แหมภาพช้าเราก็เห็นครับเดี๋ยว
โทษเลยเหรอ
ครับกลางและเกร็งแขน ขวางทางบอลนะครับมิลเนอร์
โดนจุดโทษเลย
อ่าครับโอกาสที่จะขึ้นนำก่อนครับนาโปลีครับ
เออ
ซินสกี้ครับอยู่ที่บอลครับ จะดวลกับอลิสันเบเกอร์อ่าครับ ซินสกี้ขยับมาแล้วก็ยิงตรงนี้ครับหนึ่งศูนย์ครับนาโปลีขึ้นนำไปก่อนครับ
หลอกทางได้สำเร็จนะครับ
เออ
ยิงไม่ต้องหนีจากกลางประตูมากเท่าไหร่ครับแต่ว่า
เดาผิดครับ
โดนนำห้าทีก็ไปแล้ว
เฮ้ย
กูปิดคลิปได้เลยปะเนี่ย
แป๊บเดียว
โอ้ไม่ได้บุกเลยยังไม่ได้บุกยังไม่ได้จับบอลหน้าประตูเขาเลย
เอาครับย้อนกลับมาครับ เริ่มกันใหม่มาเลย พลิกมาอองกิซ่าครับกระชากเอาหลุดมาอองกิซ่าถึงเส้นหลังอองกิซ่าเลือกหยอดข้ามมาเสาสองโขกตั้งกันไปครับโขกทิ้งไม่ได้ครับฟันได
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเฮีย
อองกิซ่าจ่ายทะลุไกลโอซิเมนหลุดไปอีกแล้วโอซิเมนกระชากมาแล้วต้องมาจะแตะหลบลูกนี้ครับ
อือหือ
บังดีครับฟันได
เดี๋ยวจังหวะนี้ต้องดูครับว่า มีการปะทะกันแบบไหนแล้วมีโอกาสที่จะเรียกย้อน วี อาร์ เช็คจุดโทษหรือไม่ครับ
จุดโทษแน่เลยกูว่าเนี่ย
เรียกแพทย์ของนาโปลีมาดูให้นะครับ โอ้โหแล้วเช็ค วี อาร์ ด้วย
โอ้โห
เอาครับเช็คจุดโทษที่สองในเกมนี้ของทางนาโปลีครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้ข่าวไม่ดีเลยครับสำหรับ Liverpool
ทำสัญญาณมือว่ามีการปะทะที่เท้าเลยครับอาจจะเป็นการเหยียบ
กูว่าโดน โดนแน่นอน โดนแน่นอน จุดโทษ
โอ้จุดโทษครับโอ้โห
นั่นไงว่าแล้ว
จุดโทษที่สองของวันนี้ครับ ของยิงเองด้วยครับโอซิเมนคราวนี้
โอ้ ใบเหลืองด้วยอ่า
โอ้แย่จัด
เอาครับ มาดูครับว่าจะยิงเข้าหรือเปล่าครับยิงเข้าไปนี่งานยากครับลิเวอร์พูลแต่ถ้าเซฟได้ก็ยังมีโอกาสครับเกมนี้
โอ้มันเข้าอยู่แล้ว มันไม่ต้องลุ้นมันเข้าอยู่แล้ว
อ่าครับโอซิเมนดวลกับเอซันครับ
ดวงมันจะเข้าอ่ะยังไงก็เข้า
ยิงไปทางเดิมครับโอ้โหเซฟได้แต่ก็ซัดข้ามคานไปครับมาครับยังอยู่ครับ
เฮ้ย
ว่ายังตามให้ลูกเดียวครับลิเวอร์พูล
โอ้โหสำคัญอย่างยิ่งเลยเลยครับว่าจาก
ยอดเบเกอร์
จุดโทษที่สองโอซิเมนเรียกฟาวเองลุกขึ้นมายิงเองแต่ว่า คู่นี้เป็น สองศูนย์ ไม่ได้ครับ
ตวัดออกขวาไม่ได้ครับว่าโดนบล็อกไว้
เฮียแล้ว
อ่าครับคาราสเกเลียขึ้นมาแล้วคาราสเกเลียดูครับจังหวะนี้แหมดึงไว้ก่อนครับโอซิเมนอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าไม่เปิดครับดูคล่องจริงๆครับโอ้โห
โอ้โห
ออกมาครับทางขวา โอริตาโน
ไม่รู้สึกว่า Liverpool ทำอะไรไม่ได้เลยวะ
โอริตาโน
โอ้ย
หยอดเข้ามาแล้วแต่คว้าไว้ได้ครับคราวนี้อลิสัน คือเลียเปิดเอาเป็นเรนเปิดเข้ามาครับจุบทิ้งออกมา เทรนหยอดมาที่เสาสองซาร่าจับโอ้โห
โอ้ โหซาร่า
โอ้ยจับลูกนี้หลุดครับซาร่า โอ้โหกาทอง
โอ้เป็นการดึงจังหวะและเปลี่ยนทางบอลที่ยอดเยี่ยมมากๆของอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วนะครับ
โอ้
โอ้โหแล้วซ้ายด้วยเหลือเชื่อครับ
โอ้
โอ้โหทั้งว่าเท้าซ้ายของซาร่า เกี่ยวบอลไม่โดนเฉยเลยครับ
โอซิเมนนี่เหลือร้ายครับ
มึงเกรงใจอาร์มทองกูด้วยเนี่ย
ตรงขึ้นกับไม้โกเมส โจโกเมสโอ้โหโดนชนกันแล้วครับ
เฮ้ย
แม่ควาสเกเลียเอาไปได้ ควาสเกเลียพาลุยเข้ามาครับเข้าไปเขตโทษโยกหาเหลี่ยมอยู่ครับอังกิซ่า
เฮ้ย โอ้โห
อังกิซ่า มาครับซิสกี้ชิ่งครับอังกิซ่าได้เหลี่ยมแล้วยิง
โอ้โหเรียบร้อย
สองศูนย์ ครับโอ้โห โอ้ลูกนี้หลุดง่ายมากครับมาชิ่งหนึ่งสองธรรมดาเลยครับมารับเลี้ยวภูลยืน
เออ
โอ้โห
ขาตายหมดเลย
หลุดเข้าไปแบบไม่มีใครดูแลเลยนะครับทางฝั่ง Liverpool โอ้เดินกันแบบเหนื่อยๆทั้งแผงแล้วนะครับในจังหวะที่ทั้งที่ควรจะไปแก้ไขความผิดพลาดของโจโกเมสได้แล้ว เออสองศูนย์จนได้นะครับ
อืม
โอ้
ซิสกี้ให้ครับมาแล้วครับคอสเกเลียไม่ทันเลยครับบอลแรงไปหน่อย
โดนสามแน่เลยทรงนี้ โดนสามแน่เลย
โอ้รายการจริงๆวันนี้ครับ Liverpool ฟิมิโน่
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ผ่านโรบัตก้าครับ
อะไรวะ
ซาโน่
ชื่อมันไม่ได้
อองกิซ่า
อ่ะ
มา คอสเกเลียแต่อ้อมเทรนมาแล้วแล้วก็
ต้องเปลี่ยนอ่ะไม่เปลี่ยนเล่นโอ้
จะแตะหลบโกเมสอีกยังฝืนได้เปิดจากเข้ามาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
เรียบร้อย
โอ้จากไม่มีอะไรเลยครับโอ้ให้ไว้เป็นสามศูนย์ครับโอ้โหที่แมวแน่
โอ้โหนี่เป็นบอลที่จังหวะที่
ฟูมิโน่แบบไม่ได้อ่ะเมื่อกี้นี่ทำอะไรอ่ะ
บอลแทบจะตายแทบจะเล่นไม่ได้ไปแล้วนะครับโอ้แล้วไปเปลี่ยนจังหวะครับคนแรกครับเลยกลายเป็นว่าฉีก
มึงทำอะไรอ่ะเมื่อกี้มึงทำอะไรอ่ะ
ยับกว่าเดิมนะครับเป็นสามศูนย์ไปแล้ว
โอ้ทางเทนนันโจโกเมสเอาไม่อยู่ครับจังหวะ
มันไม่ใช่เทนไม่ใช่โกโกเมสมันตั้งแต่ฟูมิโน่แล้วลูกนั้นน่ะ
ขอใครก็ได้อยู่ตรงนั้นแล้วไปแล้วแต่ว่าจังหวะก็ไม่ดีครับคือเด้งกลับมาโดน
โอ้โหฟัน
ทางคอรัสเคเลียแล้วก็
เอาครับแล้วก็ครึ่งแรกครับโอ้จบแล้วครับ
มิลเนอร์ออกอะมิลเนอร์ไม่ไหวจริงๆ
แม่ก็ เป็นทางด้านนาโปลีครับเจ้าถิ่นที่ออกนำ
เปลี่ยนออกเลย
Liverpool ไปก่อนนะครับสามประตูต่อศูนย์ครับครึ่งแรก
คือมันเล่นไม่ได้จริงๆคอปเมื่อไหร่จะเข้าใจอ่ะมันไม่ได้
Liverpool เรียกว่าเป็นสภาพที่ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับแล้วก็นาโปลี
แล้วแบบแบบทีมแม่งเล่นแต่แบบเล่นแต่บอลโด่งบอลอะไรอ่ะ
ทุกอย่างเข้าจังหวะหมดเลยครับ
แล้วฟีมิโน่นั้นนี่มันเล่นไม่ได้จริง
ประตูแรกมาเร็วตั้งแต่นาทีที่ห้าจากทางจุดโทษของเปียโตเซเลนสกี้นะครับแล้วก็หนีเป็น
เชมิเนอร์ต้องเปลี่ยน
สองศูนย์ จาก
ต้องเอานูนเยสลงมา
อองเลอองกิซ่านาทีสามสิบเอ็ด สกอร์ขาดลอยแต่ก็จากรูปเกมจากจังหวะแล้วถือว่าเหมาะสมนะครับทางนาโปลีแม้ว่าจะในขนาดพลาดไปหนึ่งจุดโทษด้วยเหมือนกันสามประตูในครึ่งแรกจากจุดโทษของ
โอ้ยเหี้ยให้บอลง่าย
ไม่ห่างตัวด้วย มีพอจะได้ลุ้นใกล้เคียงหน่อยจะแจ้งก็คือ จากจังหวะลูกเตะมุมสองครั้งนะครับในเกมนี้
ๆโอ้ยที่มันหลุดแบบ
มาอีกแล้วครับ
อ่าครับเปิดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ก็บล็อกไว้ได้แล้วก็ยกทีก็โอ้โห
เรียบร้อยสี่ศูนย์ สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ครับซินสกี้ โอ้สวนมาจังหวะแรกของครึ่งหลังได้ประตูเพิ่มเลยครับนาโปลี
โอ้โหนี่ริ้วเลยครับไม่ถึงนาทีครึ่งนะครับตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังครับ
นั่นไงว่าแล้ว
เปิดยาขึ้นมาก็อย่างดักไว้ได้ครับจังหวะนี้อาครับ เดียตัดเข้ามาแล้วยิงลูกนี้ก็
เอ้ย
ไล่มา
เอามาเว้ย
ว่าหนึ่งต่อสี่ครับลูดิอัส
อืมเป็นลูกเก่งของลุยส์ดิอาสนะครับจังหวะเลี้ยงจี้แล้วก็ โยกตัดไปยิงเสาสอง
ได้แค่นี้แหละ
พลิกมาแล้วจังหวะขยับเดียขออีกทีหนึ่งโอ้โหข้างคาน
อืมไอ้เหี้ย
อ่า
โยกหลอกสวยมากแล้วมุมเปิดเยอะด้วยนะครับแต่คราวนี้กลายเป็นยิงโดดไป
มึงโอ้
จังหวะประตู สี่ศูนย์ นะครับ แป๊บเดียวครับทิ้งเป็นที่ว่างแล้วก็วิธีการที่นาโปลีเล่นงานลิเวอร์พูลตลอดทั้งเกมเลยก็คือ
วนกลับมาโรเซนย้อนมาแล้วไม่ดีครับ
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ออสเตรเลีย ให้มาอองกิซ่าจะดีดต่อครับแม่โดนไม่เต็ม หรือเริ่มคืนมาครับ
เปลี่ยนมิลเนอร์เถอะกูว่าอะเปลี่ยนมิลเนอร์เถอะ
ไอ้ดูเซียเล่ ล้ำหน้าไปแล้วครับ
คือไม่ใช่ว่ามันไม่เก่งแต่ว่ามันไม่ได้ความเร็วมันไม่ได้แล้วแบบมันมันไม่ทันเกมแล้วอ่ะ
ลงมาที่เทนครับเตะยัดใส่เดียสครับได้ทุ่มครับระบบทางด้านนาโปลี
เปลี่ยนมิลเนอร์เถอะกูว่าไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนไอ้สัตว์
จะขยับเปลี่ยนตัวเพิ่มครับนาโปลีในช่วงปลายครึ่งแรกมีเปลี่ยนกองหน้าไปแล้วนะครับวิกเตอร์โอซิเมนเจ็บแล้วก็โจนี่ซิเมเน่มาเล่นแทน
นูเยสอ่ะ คือมึงต้องเอานูนเยสมึงจะเอาประตูอ่ะมึงไม่เอานูนเยสมาไม่เข้าใจอ่ะ
ชิงกัน
แล้วคือโจต้านี่คือไม่ได้เลยอ่ะโจต้านี่แบบอย่าลงแบบฮะ
ถึงต่อส้นกลับมาก็ยังเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูลอยู่ครับ เอเลียส
โจต้ายังไม่เห็นทำอะไรได้เลยอ่ะได้บอลมีแต่เสียบอลอย่างเดียวเลย
ครับ
มานาทีเจ็ดสิบแล้วนะมึงตามอยู่สามลูกนะ
ไปที่อลิสัน
แนวดักล้ำหน้ากับกับลิเวอร์พูลได้ทำได้เนียนกว่านี้เยอะนะครับ
โดนนัดหน้าโดนอาแจกอีก นี่มึงต้องการประตูนะเนี่ย
เอาจะโดนสวนทะลุขึ้นมาเอาลิซ่า
ลูกห้าต้องมา
ให้มาเควิน
ห้าศูนย์ไปเลย
เควิน ยิงเข้าไปครับโอ้โหตรงตัวครับน่าซน
เรียบร้อย นี่มึงตามสามลูกจริงปะเนี่ย
เดี๋ยวเราเข้าสู่สุดท้ายของเกมครับ
เอาที่สักหนึ่งประตูหน่อยเนาะ มามาเข้ากล้องนี้มาเข้ากล้องนี้ มายิ้มแบบอารมณ์เจาะดิ
โย
ยิ้มแบบอารมณ์เจาะ
เฮียสี่หนึ่ง
มึงนั่งนั่งยิ้มยิ้มให้กล้องดิแบบอารมณ์เจาะ แบบอารมณ์เจาะดิยิ้มให้กล้อง มึงมึงมองกล้องมองกล้องแล้วยิ้ม ยิ้มแบบอารมณ์เจาะ
ไอ้เฮีย Liverpool ลงครบปะเนี่ย
ขึ้นมา
ลงเก้าคนมั้ง
โรต้า
ไอ้เฮีย Napoli ลงสิบห้าคนปะเนี่ย เพิ่งหมดเวลานี่
หมดแล้วมันไม่ได้แล้ว
หมดหมดละ
มาที่อามาสแต่คือมาครับ
ได้แค่นี้แหละ
อืมขึ้นไออามาส
จัดไปห้าดิเฮียมันชอคอปมันจะได้รู้บ้างว่าแบบเออมันไม่ได้
อาบิซ่าเปลี่ยนแกนนู่นนะครับโล่งๆโยนทางด้าน
ตอนแรกโดนครึ่งแรก
มันอุดเหรอหรือ
โซ
ครึ่งแรกโดนสามศูนย์
ว่าอะไร
ครึ่งหลังมานาทีที่สี่สิบหก
โดนเลย
อามานี่
โดนสี่ศูนย์
สี่ศูนย์แล้วเพิ่งมาตาม
มาตามตอนนาทีสี่เก้ามั้ง โอ้โดนห้าเนี่ยกูอยากให้มันโดนห้าไปเลยอะ
เปิดไปติดบล็อกครับ
มันเละจริงนัดเนี้ยแบบเละจัดอ่ะ
นาทีสุดท้ายครับ
ห้าไปเลยเพื่อน
อืมแล้วก็จบเกมครับ ที่โดโยดิเอโกอาร์มันโดมาราโดน่าเลยครับ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว แพ้อย่างเงี้ยดีแล้ว
เป็นเกมแรกของ
วิกเตอร์กูได้ยิงบ้างปะเนี่ย
วิกเตอร์ใครวะโอซิเฮนนะ
แชมเปี้ยนลีกครับ
เออ
แล้วก็กลุ่มของกลุ่ม
เกือบยิงเกือบยิง
เหรอ
เอ
ยิง
จุดโทษไม่เข้า
นะครับ Napoli ครับเปิดบ้านเอาชนะ
เออ
Liverpool ไปได้ครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับ
เป็นสกอร์ที่ขาดตั้งแต่ครึ่งแรกครับแล้วก็เป็น Napoli ที่เปิดฉากนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มได้สวยงามครับวันนี้ได้เปียโตเซลินสกี้ครับทำสองประตูที่เหลือเป็นองเดรองกิซ่าแล้วก็โจวานนี่ซิเมโอเน่
อะไรเพื่อน
Liverpool